สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องครูแทนสตอรี่นะครับ วันนี้ เราจะมานำเสนอเป็นชุด ใหม่นะครับ เป็นชุดอีกชุดหนึ่ง เป็นชุดของการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress นะครับสำหรับในคลิปชุดนี้เราจะไม่กล่าวถึงที่มาที่ไปของโปรแกรม WordPress นะครับ ก็เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่มีความสนใจที่จะสร้างเว็บไซต์ ก็คงพอที่จะไปค้นคว้าหาความรู้จากแหล่ง เรียนรู้อื่น ๆ ได้ นะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูหน้าเว็บไซต์ที่ทำด้วย WordPress นะครับ อย่างหน้านี้นะครับเป็นหน้า Backend เป็นหน้าหลังบ้านนะครับ เป็นหน้าหลังบ้านของระบบ WordPress.com ก็จะ เป็นหน้าสำหรับให้แอดมินเข้ามาบริหารจัดการ ต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียด เราจะค่อยนำเสนอกันไปเรื่อยๆนะครับ มาดูตัวอย่างเว็บไซต์นะครับ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่ทำด้วย wordpress.com การกำหนด layer การกำหนดโครงสร้างของเว็บไซต์ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ template อะไร นะครับ บางท่านอาจจะเขียน template เอง บางท่านอาจจะ ใช้ template ฟรี ซึ่งดีๆ สวยๆ ที่ ระบบ WordPress เตรียมไว้ให้นะครับ แล้วก็บางท่านอาจจะซื้อ template ซื้อธีมมาจาก ผู้ให้บริการ เพราะฉะนั้นรูปแบบของการแสดงโครงสร้างหน้าเว็บต่างๆ ก็จะแตกต่างกันไป นี่คือโครงสร้างแบบหนึ่ง แบบที่ทำให้มีแถบด้านข้างนะครับ อันนี้นี่เรากำหนดให้มีแถบด้านข้างทางฝั่งขวามือนะครับ เราสามารถลงโฆษณา อะไรต่างๆ เพิ่มเติมได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน รูปแบบ layer พวกนี้นี่เราสามารถบริหารจัดการได้ เองนะครับ ว่าเราจะต้องเอาขนาดไหนจะเป็นคอลัมน์เป็นกี่แถวอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง WordPress รุ่นล่าสุดนะครับ จะเอื้ออำนวยให้กับพวกเราทำแบบนี้ได้ง่ายกว่าแบบเดิมนะครับ ก็คือการเขียนคอนเทนต์แบบบล็อกนะครับ การจัดการหน้าแบบบล็อกนะครับ ซึ่ง WordPress นำระบบตรงนี้เข้ามาใส่ ดังนั้นช่วง WordPress รุ่นใหม่ๆนี่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาปลั๊กอิน มาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ยกเว้นว่าเราต้องการคุณสมบัติอย่างอื่นนะครับ แต่ก็ถ้าทำเป็นเว็บไซต์สำหรับการเขียนคอนเทนต์เขียนเนื้อหา เขียนข่าวทั่วๆไปแล้วนี่ เท่าที่ลองใช้ดูนี่ผมว่า ระบบ WordPress เขาทำมาเพียงพอกับ การใช้งานอยู่แล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างอันนึงนะครับ อีกดูตัวอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับ ทั้งสองเว็บไซต์นี้นะครับ ใช้เทมเพลตตัวเดียวกันนะครับ แต่เราสามารถมา จัดแต่ง ทำโครงสร้างของเว็บได้ แตกต่างกัน เยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละท่าน ลืมบอกไปว่าเทมเพลตหรือธีมชุดนี้นี่ทั้งสองเว็บไซต์นี้นี่ ผมใช้เทมเพลต ที่ชื่อว่า Paint นะครับ Paint ซึ่งเป็นเทมเพลตที่คนไทยเราพัฒนาขึ้นนะครับ คนไทยเราพัฒนาขึ้น นะครับ ท่านสามารถไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ seed.com คีย์ในช่องค้นหาของ Google ก็เจอนะครับ เป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการสอน และก็หลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับ WordPress นะครับ นั่นเข้าไปดู ทีนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาของ WordPress ที่เรา ทำ ที่เราเปิดดู ในมือถือนะครับ เพราะนั้นการที่เปิดดูในมือถือนี่ความแตกต่างก็จะมีแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะ มือถือนี่ก็จะแสดงเป็น แนวตั้งนะครับ ซึ่งในธีม Paint ที่ผมใช้อยู่นี่เนี่ย เราก็สามารถปรับแต่งว่าให้แสดงมือถืออย่างไรได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าธีม Paint ตัวนี้นี่จะเอื้อประโยชน์ให้ กับเราทั้ง ด้าน การชมผ่านมือถือ หรือการดูผ่าน device ต่างๆนะครับ ซึ่งจะปรับให้ไปตามขนาดของ device ได้อย่างสวยงามนะครับ หรือดูอย่างอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็จะ ออกมาลักษณะนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของเรานะครับ นี่คือภาพรวมคร่าวๆของ การสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress นะครับ ทีนี้ในการสร้างเว็บไซต์ ด้วย WordPress นะครับ จะมี 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ กลุ่มแรก สำหรับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress ก็คือ สร้างผ่านเว็บไซต์ wordpress.com เลยนะครับ เราไม่ต้องไป ยุ่งยากวุ่นวายหาเช่าโฮสต์หาเช่าโดเมนเนมจากที่อื่นนะครับ เราสามารถสร้างผ่าน wordpress.com ซึ่ง wordpress.com ก็จะมีบริการ 2 แบบนะครับ คือ แบบใช้งานฟรี ใช้งานฟรีก็คือสร้าง subdomain ให้เรานะครับ สร้าง subdomain ให้เรา subdomain แล้วก็ .wordpress.com นะครับ ตรงนี้แบบฟรีเราก็สามารถใช้งานได้เยอะแยะมากมายนะครับ ยิ่งเราจะทำเป็นเว็บไซต์สำหรับคอนเทนต์ ที่ต้องการโฆษณาประชาสัมพันธ์หน่วยงานองค์กรต่างๆนี่ก็สามารถใช้ได้ดีนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดในบางเรื่องในเรื่องของ เทมเพลตในเรื่องของธีมในเรื่องของ layer โครงสร้างของเว็บต่างๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้ดังใจเราเท่าที่ควร อีกแบบที่ 2 ของการสร้างเว็บไซต์ผ่าน wordpress.com ก็คือแบบเสียเงินนะครับ แบบเสียเงิน ซึ่งก็จะเพิ่มคุณสมบัติต่างๆ เพิ่มเครื่องมือต่างๆให้เรา แล้วก็ สามารถกำหนดโดเมนเนมของเราได้เองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการจ่ายตังค์ไปยัง wordpress.com โดยตรง นะครับ นี่คือ กลุ่มแรกของการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress กลุ่มที่2นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนมากจะเลือกใช้ในตัวนี้นะครับ ก็คือเราหาเช่า โฮสต์ เช่าโดเมนเนมเองนะครับ เราเช่าโฮสต์เช่าโดเมนเนมเอง แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม WordPress นะครับ ลงมาเพื่อไปติดตั้งบนโฮสต์บนโดเมนเนมที่เราทำการเช่าไว้แล้ว ก่อนหน้านี้นี่ระบบของการเช่าโฮสต์เช่าโดเมนเนมมักจะเป็นแบบนั้นนะครับ เมื่อเราเช่าแล้วเราจะต้อง FTP อัปโหลดก้อนโปรแกรมเราขึ้นไปบนโฮสต์ แล้วก็ดำเนินการสร้างฐานข้อมูลตั้งค่าอะไรต่างๆนานาเพื่อให้สอดคล้องกับคุณสมบัติของ WordPress แล้วก็ทำการติดตั้ง WordPress ด้วยตนเอง แต่ช่วงหลังมานี้นะครับ ผู้ให้บริการเช่าโฮสต์นะครับ ผู้ให้บริการเช่าโฮสต์จะมีบริการติดตั้งโปรแกรมสร้างเว็บไซต์ให้ฟรีนะครับ ไม่มีแค่ WordPress นะครับ ทั้ง Joomla Moodle ทั้ง PHP Fusion ทั้งอะไรอีกต่างๆมากมายเยอะแยะนะครับ นี่คือภาพรวมของการสร้างเว็บไซต์นะครับ ที่ได้เกริ่นไปแล้วว่ามีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ ในที่นี้ นะครับในการสร้างเว็บไซต์ชุดนี้นี่ผมคงขออนุญาตไม่ไปแนะนำวิธีการสร้างเว็บไซต์ โดยการไปสร้างฐานข้อมูลเอง โดยการไปตั้งค่าอะไรต่างๆ นานาเอง จะ นำเสนอในเรื่องของ การสร้างเว็บไซต์ด้วยอัตโนมัติผ่านการบริการของโฮสต์นะครับ สำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย เป็นเว็บไซต์ที่ใช้บริการเช่าโฮสต์ของ Thai Data นะครับ Thai Data Hosting นะครับ ทั้งเช่าโฮสต์และก็เช่าโดเมนเนมซึ่งก็จะมีแพ็กเกจที่ รองรับการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordPress ด้วยนะครับเพราะว่า WordPress นี่ต้องการคุณสมบัติของโฮสต์ที่แตกต่างที่เพิ่มเติมขึ้นมากกว่าการสร้างเว็บไซต์แบบปกติ นะครับ เดี๋ยวจะวางลิงก์ ของ ผู้ให้บริการที่ผมเช่าไว้ ไปดูนะครับเผื่อที่ท่านใดสนใจต้องการ ที่จะลองใช้ลองทำดู นะครับ สำหรับคลิปนี้นี่ก็คงต้องขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นแนะนำสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับไว้ คลิปต่อไป จะมานำเสนอวิธีการ สร้างเว็บไซต์ WordPress โดยอัตโนมัติผ่านผู้ให้บริการเช่าโฮสต์นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีเพียงแค่นี้ครับ